ด้วยหัวข้อวันนี้ ของ New Influencer ของเราค่ะ Lifepak เท่ากับชีวิตในซอง เพราะอะไรทำไมทุกคนควรได้ทานเป็นประจำ นะคะ ซึ่ง speaker ที่จะมาแบ่งปันให้กับพวกเรานะคะ ตัวท่านเองนะ จบนะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีอาหารนะคะ ก็คือ food science เนาะประวัติการทำงานก็คือเคยทำงานประจำเป็นสาวโรงงานค่ะ ที่สวยมากๆเลยนะคะ มาเกือบ10ปีนะคะ แต่ว่าตัดสินใจลาออกจากงานประจำเนื่องจากต้องกลับมาเลี้ยงลูกเอง แล้วก็มองหารายได้นะคะ ที่สามารถทำอยู่ที่บ้านเนี่ยนะคะ ก็ทำได้ด้วยนะ จนท่านได้เจอกับธุรกิจที่ดีที่สุดที่ชื่อว่านูสกินจากคนที่ไม่รู้จักในออนไลน์ค่ะ ปัจจุบันนะคะ ท่านทำธุรกิจนูสกินแล้วก็เลี้ยงลูกอยู่ที่จังหวัดพะเยานะคะ แล้วก็สามารถสร้างรายได้ทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วย อยากให้ทุกท่านกด 888 นะคะ ต้อนรับคุณอัยดาชัยพัฒน์ปรีดาค่ะ สวัสดีค่ะคุณเยล
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ พี่หงเสียงเยลชัดเจนไหมคะ
ชัดเจนค่ะ
โอเคนะคะ อยากให้ทุกคนพิมพ์888กลับไปให้กับสุดยอด MC ของเราเช้านี้ด้วยเลยนะคะ พี่หงโปรโมทได้ตื่นเต้นมากๆ ตอนแรกก็จะไม่ตื่นเต้นเพราะพี่หงพูดคำว่าตื่นเต้นบ่อยๆนะคะ เราก็ตื่นเต้นตามเลยนี่แหละเขาเรียกว่าโอ้โหพลังของคำพูดนะคะ แล้วก็ทึกทักนะคะ เราก็เลยรู้สึกตื่นเต้นตามไปด้วยเลยนะคะ เยี่ยมยอดมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่สุดยอดคลาสในเช้าวันนี้นะ หลายๆคนเปิดกล้องเนี่ยเป็น FC ของนะคะคลาสคอนคอจริงๆเลยนะคะ ก็เรียกว่าเป็นผู้นำนะคะ นักเรียนแถวหน้าละกันนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เยลขออนุญาตแบ่งปันนะคะ ให้กับทุกคนในหัวข้อที่ต้องบอกว่าโห เรียกว่าสุดยอดผู้นำของเรานะคะ ตั้งชื่อหัวข้อได้ฮอตมากๆเลยนะคะ ชีวิตในซองนะคะ ใครพร้อมเรียนรู้เราพิมพ์คำว่าพร้อมหน่อยได้ไหมคะอ่ะพิมพ์คำว่าพร้อมเข้ามารัวๆเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขออนุญาตขอบคุณนะคะ ผู้เปิดโอกาสแล้วก็โค้ชทุกท่านนะคะ ผู้มีพระคุณกับเยอะมากๆเลย ในธุรกิจ นูสกิน นะคะ ตั้งแต่โค้ชมิว โค้ชไอซ์นะคะ โค้ชปอ โค้ชกวาง พี่หมี พี่เนยนะคะ พี่โป้ง พี่เพน แล้วก็พี่หนึ่ง พี่จีสุดยอดแบบอย่างของเรานะคะ พิมพ์ 242 เข้ามาในช่องแชทเลยนะคะ ก็ กับหัวข้อในวันนี้นะคะ ชีวิตในซอง เพราะอะไรทำไมทุกคนควรได้ทานเนี่ย เจ้าตัว Lifepak เนี่ยเป็นประจำทุกวัน คืออย่างนี้เยาว่าณตอนนี้นะ มันหมดยุคกับคำพูดที่ว่าอาหารเสริมไม่จำเป็นแล้ว ใครเห็นด้วยพิมพ์เห็นด้วยหน่อยนะคะ ณตอนนี้เอาตรงๆนะ อาหารหลักไม่ได้เพียงพออีกต่อไปแล้ว ณตอนนี้ใครมองว่าอาหารเสริมเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่จำเป็นนะโหเหมือนแบบมาจากยุคไหนอะ เอาตรงๆนะยังจำคำพูดตัวเองนะ ตอนที่เราเรียนจบได้อยู่เลยอะนึกย้อนกลับไปเฮ้ยเรามาจากยุคอะไรเนี่ยนะยุคที่แบบดึกดำบรรพ์มากนะคะที่แบบยังพูดว่าอาหารเสริมไม่สำคัญ ตอนนี้เยอะว่ามันเราไม่ต้องมา why I joy อะไรกันแล้ว เรื่องของการทานอาหารเสริม ตอนนี้แค่มองว่าแล้วจะต้องทานอาหารเสริมอะไร ทำไมต้องเป็น Lifepak ทำไม Lifepak อ่ะจะต้องเข้าไปอยู่ในร่างกายของเราทุกวันเดี๋ยวให้ทุกคนอ่ะ เห็นถึง2มุมมอง มุมมองแรกเนี่ยคือวันนี้การทาน Lifepak มันทำให้เราประหยัดเงิน แล้วก็ประหยัดเวลามากๆถามทุกคนก่อนวันนี้เราว่าการทานอาหารเสริมเนี่ยเดือนหนึ่งเดือนละ 2,350 บาทตอบแบบไม่ต้องเอาใจตอบแบบไม่ต้องคิดว่า upline อยู่ในห้องนี้หรือตอบแบบเราก่อนที่มาเจอธุรกิจนี้เราว่าการทานเนี่ยการจ่ายเงินออกไปเนี่ยเดือนหนึ่ง 2,300 2,350 ทุกเดือนทุกเดือนเราว่าเป็นจำนวนเงินที่ น้อยหรือว่ามากสำหรับเราอ่ะก่อนที่คุณจะมาเป็นแบบมหาเศรษฐีมหาราณีในธุรกิจนูสกินเนี่ยคุณว่าก่อนหน้านี้สำหรับเยลนะณตอนที่เยลยังไม่ได้เข้ามาทำธุรกิจนูสกินนะเฮ้ยการจ่ายเงินออกมา 2,000 กว่าบาทสำหรับเยลอ่ะถือว่าเยอะ ถือว่าเยอะเพราะเยลไม่ได้มีงานนึกภาพออกปะเยลไม่ได้มีงานประจำไม่ได้มีแบบ เงินเข้ามาใช่ไหมก่อนหน้าถือว่าเยอะถูกต้องไหมคะแต่หลายๆคนที่คุณบอกว่า น้อยเนี่ยนะคะคุณอาจจะเป็นแบบมหาเศรษฐีมหาราณีอยู่หรือเปล่า <laughs> หลายๆคนที่บอกว่ามากใช่หลายๆคนบอกว่ามากแต่วันนี้ถ้าเรานะ ถ้าเราเล่า เราเข้าใจถึงหน้านี้นะ เราจะรู้สึกว่าการที่ให้เขาทาน Lifepak อ่ะมัน 2,300 มันก็ยังเป็น 2,350 เหมือนเดิมทุกคนละค่าเงินมันก็ไม่ได้ลดไม่ได้มากไปมากกว่านี้นึกภาพออกป่ะแต่ว่าวันนี้ จะทำยังไงให้เขารู้สึกว่าการจ่ายเงินมาเท่านี้มันคุ้มค่ามากๆทำไมการจ่ายเงินมาเท่านี้ต่อเดือนเนี่ยกับการทาน Lifepak อ่ะมันถึงคุ้มค่ามากๆ อันนี้ คือปริมาณของอาหารที่เราต้องทานเพื่อให้เราได้คุณค่าทางอาหารย้ำนะคะคุณค่าทางอาหารเท่ากับการทาน Lifepak 2 ซองต่อวัน1ซองมี3เม็ด2ซองก็คือ6เม็ด นะคะการทานให้ได้2ซองเนี่ยคือ6เม็ดคือคุณต้องทานเท่านี้ เท่านี้เป๊ะๆห้ามขาดห้ามเกินโอเคไหมซึ่ง การทานปริมาณเท่านี้จะทำให้คุณเนี่ยสามารถเขาเรียกว่าต่อต้านกับอนุมูลอิสระ ที่ได้รับในแต่ละวันเพราะวันนี้เราปฏิเสธได้ไหมคะว่าเราไม่รับอนุมูลอิสระในร่างกายวันนั้นเยลมีโอกาสไปนั่งคุยเคส ที่จามจุลีใช่ไหมคะเขาบอกเขาดูแลตัวเองดีมากเขาเนี่ยไม่ทานเนื้อสัตว์ไม่อะไรเลยนอนหลับดีนอนหลับตั้งแต่หัวค่ำตื่นตอนเช้านอนเพียงพอแดดไม่ค่อยไปเจอเท่าไหร่ มลภาวะไม่ค่อยได้รับเยลถามกันพี่หายใจไหม นะคะ เขาก็อื้อไปบ้าง หายใจแค่พี่หายใจอ่ะก็ได้รับอนุมูลอิสระละเพราะงั้นเราเห็นด้วยไหมว่าจริงๆเราเลี่ยงอนุมูลอิสระไม่ได้เลยที่เราลองมาดูกันไหมว่าวันนี้เราต้องทานแบบนี้หลายคนว่าพี่กินดีน้องเยลพี่เนี่ยปลูกผักทานเองเลยพี่ไม่จำเป็นต้องทานก็ได้นะคะอาหารเสริมเนี่ยเอาตรงๆนะทุกคนลองดูไปด้วยกันนะวันนี้ ไม่ได้เทียบทุกอันนะ ลองเทียบให้แต่ละอันที่เรารู้สึกว่าเป็นบางอันละกันที่เรารู้สึกว่าอันนี้รู้สึกจับต้องได้ นะคะอย่างเช่นส้มอย่างเงี้ยส้ม7ผลเนี่ยเยอะว่าน่าจะประมาณแบบโลกว่าๆนะ100ประมาณนั้นไหมอกไก่9ชิ้นประมาณ400บาทนี่คำนวณมาให้แล้วเรียบร้อยนะแอปเปิล10ผลเนี่ยประมาณ200ลูกละ20แล้วกันนะ ข้าวสวย9ถ้วย100บาทนะคอตเทจชีสนี่เข้มข้นนิดนึงประมาณ350บาทใช่ปะนมสด2ถ้วยอ่ะ50บาทยังค่อยเท่าไหร่ทุกคนแต่คุณดูตรงนี้ ถั่ววอลนัท4ถ้วยถั่ววอลนัท1ถ้วยประมาณ500กรัม500กรัมเนี่ยเป็นเงินเนี่ยประมาณนะประมาณ300ไหม32ใช่300ประมาณ300บาท กิน4ถ้วยก็คือ 1,200 เอาตรงๆนะอันเนี้ยเท่าที่เยลบวกราคาตัวสีแดงอย่างเดียวเนี่ยคือ 2,400 บาทละ ยังไม่ครบเลยนะเพราะยังไม่รวมกะหล่ำปีขนมปังถั่วลันเตาหน่อไม้ฝรั่งผักโขมน้ำมันข้าวโพดผักกาดขาวและอื่นๆอีกอ่ะ อีกเยอะอ่ะ เอาตรงๆนะนี่คือเกินละยังไม่ครบด้วยซ้ำ แต่นะ สิ่งที่คุณได้เนี่ยเอาตรงๆแค่ถั่ววอลนัทเนี่ยแคลอรี่เกินไปเท่าไหร่แล้ว คือคุณค่าทางอาหารเนี่ยได้แหละได้แหละได้ตามนี้ถ้าคุณกินตามนี้ แต่วันนี้แคลอรี่เนี่ยคุณกินตามนี้ทุกวันนะอ่ะไม่ต้องกิน LifePak ก็ได้แต่กินตามนี้ทุกวันโอ้โหเจอกันอีกทีนึงนะคะเจอกันอีกทีนึงโอ้โหนะคะดูอุดมสมบูรณ์จังเลยอ้วนตุ๊บนะคะอ้วนตุ๊บแน่นอนทุกคนแค่ถั่ววอลนัทอย่างเดียวนี่ก็แคลอรี่เกินไปแบบเยอะมากๆเพราะถั่วเนี่ยถั่วเปลือกแข็งเนี่ย nut นะคะคือแคลอรี่เยอะมาก ยังไม่รวมกับ อะไรเขาเรียกว่าอะไรอะยาฆ่าแมลงอะหรือสารพิษที่ปนมากับผัก แล้วก็ผลไม้อีกอะนะคะคุณได้รับคุณค่าทางอาหารจริงแหละแต่สิ่งที่ได้แถมมาก็คืออะไรแคลอรี่ที่มากเกินความจำเป็น แล้วก็ ยาพิษยาฆ่าแมลงที่มากับผักผลไม้ นะคะเพราะวันนี้ทุกคนการทานวิตามินหลายคนบอกว่ามันต้องทานขนาดนี้เลยเหรอให้ความรู้นิดนึงนะคะ ระดับในการทานวิตามินเนี่ยมันมีอยู่3ระดับ วันนี้เราบอกว่าเราทานเนี่ยเฮ้ยพี่ก็ทานนะที่พี่ทานผักปั่นทุกวันเลยพี่เอาผลไม้เนี่ยผักเคล นู่นนี่นั่นมาปั่นกินใช่ไหมคะจริงๆการทานวิตามินหรือการได้รับวิตามินเข้าไปในร่างกายมันมี3ระดับนะคะ อันนี้ราคาต่อวันใช่ถูกต้องนะคะ ระดับในการทานระดับในการทานมี3ระดับระดับแรกคือป้องกันการขาดป้องกันการขาดเนี่ยคุณจะอาจจะแบบปั่นผักกินอ่ะอันนั้นได้คือป้องกันแค่ไม่ให้ร่างกายเนี่ยขาดวิตามินเพราะวิตามินเนี่ยเป็นส่วนช่วยให้ทุกๆระบบในร่างกายทำงานถ้าไม่ได้มีวิตามินเนี่ยระบบในร่างกายเนี่ยเกือบทุกระบบเลยนะไม่ทำงานทุกคนซึ่งวิตามินที่ร่างกายผลิตเองเนี่ยมันมีไม่ได้เยอะส่วนใหญ่ก็คือต้องได้รับจากอาหารถูกต้องไหมคะ อันแรกเนี่ยไม่ต้องทานเยอะก็ได้ปั่นผักกินเนี่ยก็ป้องกันการขาดได้อันที่สองคือเพื่อให้สุขภาพดีขึ้นผิวดีขึ้นหลายคนบอกว่าพี่ทานเพื่อให้ผิวพี่ดีขึ้นระดับในการทานก็อาจต้องมากขึ้นแต่วันนี้ ถ้าต้องทานเพื่อเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระคือมันต้องสเกลนี้เท่านั้น น้อยกว่านี้ไม่ใช่การเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจได้ไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้หลายคนบอกว่ากินวิตามินอะไรก็ได้ปลูกผักกินพี่กินส้มวันนี้ก็ถือว่าเป็นการทานวิตามินใช่ค่ะแต่มันเป็นแค่การทานวิตามินเพื่อแค่ป้องกันให้ตัวเองไม่ขาดแค่นั้นอะ แต่วันนี้เราบอกว่าเราอยากจะได้สารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยเพียงพอต่อการที่จะต่อสู้กับอนุมูลที่คุณได้รับแสงแดดที่คุณได้รับนอนก็ไม่พอเครียดทุกวันนะคะคือต้องสเกลนี้เท่านั้นเพราะงั้นเนี่ยจริงๆการทาน LifePak 2 ซองง่ายกว่าไหมคะ ทำไมถึงต้องทานทุกวันอันนี้คือเหตุผล เห็นภาพนี้เห็นตารางนี้เห็นหน้านี้เยลรู้สึกว่าคือการทานผักผลไม้หรือที่อื่นเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากแล้วก็น่ากลัวด้วยซ้ำการทาน LifePak 2 ซองง่ายกว่าด้วยซ้ำใครว่าง่ายกว่าเราพิมพ์ง่ายกว่าได้ไหม ง่ายกว่าเยอะมากฉีกซองนะคะแล้วก็ทานทุกวันฉีกซองทานฉีกซองทานคือเขาออกแบบมาให้มันง่ายมากๆเพราะมันเป็นซองใช่ไหมพกก็ง่ายแค่ฉีกซองกรอกปากทานน้ำอ่ะอันนี้คือเหตุผลแรกของการที่ทำไมการทาน LifePak ทุกวันนะคะ ถึงเป็นเรื่องจำเป็นและทุกคนต้องทำ ไม่มีคำว่าอาหารเสริมไม่จำเป็นอีกแล้วแต่ทำไมต้องเป็น LifePak ถ้าเราเล่าหน้านี้ได้หรือเราเข้าใจหน้านี้นะเยาว่าการทาน LifePak 2 ซองไม่ใช่เรื่องที่ยากเกินไปเลย ง่ายกว่ากันเยอะมากถูกต้องไหมคะนะเหตุผลที่2เยาว่าวันนี้ ในห้องนี้เราเป็นนักธุรกิจ การทาน LifePak อ่ะ มันส่งผลต่อเรื่องของธุรกิจเราด้วยถ้าวันนี้เราทาน LifePak แล้วเราเนี่ยสามารถวัดผลแล้วมีภาพกับของเราเองเนี่ยกับสเกลที่มากขึ้นเนี่ยเราว่าดีไหม เพราะวันนี้การทาน LifePak หลายคนบอกว่าคืออย่างนี้เวลาเราเจอผู้มุ่งหวังหรือลูกค้าที่เขายังไม่ได้ทานอาหารเสริมของเราอ่ะเขายังไม่ได้ทาน LifePak เนี่ยการจะไปพูดให้เขาอินเรื่องของในหนึ่งซองเนี่ยมันมีอะไรเนี่ยบางทีมันยากมากกว่าการที่วันนี้เรามีค่าที่เราวัดผลได้อะแล้วโชว์เข้าไปเยลเรียกมันว่าภาพเงินล้านเลยก็ว่าได้นะถ้าเรามีสเกลของเราอยู่ในระดับเนี้ยซึ่งตอนนี้ การที่คุยเรื่องนี้ตอนนี้คุยง่ายมากเลยทุกคนเพราะว่าหลายคนเดี๋ยวนี้ เราตอนนี้เราได้ยินเรื่องคำว่า longevity เยอะมากใช่ไหมคะซึ่งคนเดี๋ยวนี้รักสุขภาพมากขึ้นอยากอายุยืนอยากมีอายุยืนยาวอยากใช้ชีวิตอยู่ไปนานๆโดยที่สุขภาพก็ยังดีอ่ะซึ่งการคุยเรื่องนี้คุยง่ายมากๆคุณแม่อยากอยู่กับลูกนานขึ้นลูกอยากอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นานขึ้นภรรยาอยากอยู่กับสามีนานขึ้นมันเป็นแบบนั้นเพราะงั้นเนี่ยวันนี้การที่เราสามารถมีตัวค่าสารต้านอนุมูลอิสระของเราเนี่ยซึ่งมันเกิดจากการที่เราทาน LifePak เนี่ย2 ซองต่อวันเนี่ยทุกวัน เราคุยกับคนง่ายมากๆเปิดเรื่องนี้กับคนง่ายมากๆและเยลเรียกว่าภาพนี้มันคือภาพเงินล้านถ้าเรามีภาพแบบนี้กับตัวเองอะเราว่าวันที่ค่าเยล 24,000 อะกับวันที่ค่าเนี่ย 90,000 เนี่ยมันต่างกันเยอะไหมต่างกันไม่ใช่แค่เรื่องของค่านะเราว่าหน้าตาผิวพรรณสดใสขึ้นไหมคะใครว่าสดใสพิมพ์สดใสได้ไหม มันต่างแบบมากๆเพราะมันรู้สึกดีจากภายในมันดีจากภายในจริงๆนะคะ คุณ NB Bear หัวเราะอะไรเหรอคะ <laughs> นะคะ คือมันก็มีพัฒนาการกันนะคะก็จากค่าที่มากขึ้นก็ทำให้ดูสดใสขึ้นนะคะหน้าใสขึ้นใช่ไหมคะสุขภาพดีขึ้นจากภายในเขาบอกว่าวันนี้ คนผู้หญิงเนี่ยจะผิวดีผิวไม่ดีจากภายในจริงๆนะหลายคนพยายามที่จะประโคมข้างนอกใช่ไหมเยลเองนะเมื่อก่อนโอ้โหแต่งหน้าหนามากพยายามที่จะประโคมแต่จริงๆเกิดจากการที่เราเนี่ยทานเขาเรียกว่าดูแลตัวเองจากภายในจริงๆนะคะซึ่ง วันนี้เหตุผลว่าทำไมอ่ะ2ซองต่อวันอ่ะต้องทานทุกวันอ่ะก็คือเรื่องนี้ค่ะถ้าวันนี้วันที่ Prism IO มาแล้วเรามีเครื่องอยู่กับมือแล้วเราสามารถเอาเครื่องไปสแกนตอนไหนก็ได้ที่ไหนก็ได้แล้วค่าคุณยังคงเป็นสีแดงสีส้มสีเหลืองนะโหเอาตรงนะคุณใช้พลังของ Prism IO อ่ะได้น้อยมากๆได้น้อยมากๆเพราะว่าวันนี้คุณจะไม่กล้าในการที่จะเอามือตัวเองเนี่ยจิ้มลงไปเลยอะแต่ไว้เราว่าถ้าค่าเราอะอยู่ระดับเยลอะเรากล้าจิ้มไหมโอ้โหจิ้มเช้าจิ้มเย็นอะพี่จิ้มไหมจิ้มจิ้มจิ้มไหมคะพี่จิ้มไม่จิ้มจิ้มเยลจิ้มนะอย่างนี้เลยนะจิ้มโชว์เลยโอเคไหมจิ้มทั้งวันอะเพราะอะไรอยากโชว์ไงใช่ป่ะนะคะเพราะงั้นวันนี้ กะเหตุผลว่าทำไมเนี่ย2ซองต่อวันเนี่ย มันถึงแบบเราต้องทานทุกวันอะชีวิตในซองของเราเนี่ยบางทีไม่ได้เป็นแค่เรื่องของสุขภาพแต่มันเป็นเรื่องของหน้าตาองค์กรธุรกิจของเราที่จะเปลี่ยนไปตลอดกาลจากการที่วันนี้เราตั้งใจทาน Lifepak ทุกวัน แล้วพอวันที่ Prism IO ออกเรามีค่าที่ดีขึ้นใครว่าเราจะเป็นคนหนึ่งที่หลังจากนี้นะ2ซองต่อวันฉีกเข้าปากเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยและจะ boost scale ของตัวเองนะเป็นระดับนะสีเทาขึ้นไปนะคะบ้างพิมพ์เราหน่อยได้ไหมคะพิมพ์เราเข้ามาในช่องแชทเลยนะคะก็สำหรับเยลนะคะก็ขออนุญาตแบ่งปันให้กับทุกคนประมาณนี้ค่ะส่งไมค์ให้กับพี่หงเลยค่ะ
ขอย้ำงานสัมมนากับ OTG ที่จะเชิญแขกรับเชิญที่ประสบความสำเร็จ ถ่ายทอดมุมมองและเคล็ดลับที่ทำให้คุณเป็นอีกคนที่มีพลังชีวิต อิสระ สนุก สุข และสำเร็จแบบส่งต่อไปด้วยกันได้ แล้วพบกันที่งาน New Influencer Series นะครับ